สอนคอมโบและเทคนิคสุดพิเศษของสจ็วตภายใน สอง นาทีมีอะไรบ้างมันครับ โดยผมขอเริ่มจากความสามารถสารพัดประโยชน์ของ Ultimate Skill วางระเบิดครับ อย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่า Ultimate Skill ของสจ็วตสามารถใช้โจมตีข้ามสิ่งกีดขวางแบบนี้ได้
แล้วมันทำไมเหรอ
ก็นอกจากใช้ข้ามสิ่งกีดขวางเพื่อโจมตีได้แล้ว ยังสามารถใช้ข้ามเพื่อหนีศัตรูแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหินก้อนนี้ ก้อนนี้ หรือก้อนนี้ก็ข้ามได้หมดครับ
โอ้ยมันลดนะ
และนอกจากนี้ศัตรูที่โดนแปะระเบิดจะติด stun ชั่วขณะ ซึ่งเราสามารถใช้ขัดสกิลของฮีโร่หลายๆตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ultimate Skill ระบำดาวกระจายของไฮยาเตะใช้ขัดสกิลได้ครับ หรือว่าจะเป็น Ultimate Skill หลุมรุ่นอากาศของแกร็กก็สามารถใช้ขัดสกิลได้หมดนะครับ
ร้ายกาจ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในระหว่างการใช้สกิลสจ็วตอยู่ในร่างต้านสถานะ ซึ่งเพื่อนสามารถใช้สกิลสวนกลับเพื่อต้านสถานะแบบนี้ก็เป็นเทคนิคที่ไม่เลวเลยนะครับ
จัดแป๊บ
ขอต่อที่การคอมโบของสจ็วตครับ โดยปกติถ้าเพื่อนกด Ultimate Skill แล้วตามด้วยสกิลหนึ่งยิงกระสุนทันทีจะมีโอกาสพลาดสูงจากการรอชาร์จยิงแบบนี้ได้ครับ โดยผมแนะนำให้เพื่อนกดโจมตีปกติหนึ่งครั้งก่อน ตามด้วยการกด Ultimate Skill แล้วค่อยกดสกิลหนึ่งยิงกระสุนแบบนี้จะมีโอกาสโดนสูงมากครับ
อย่างนี้นี่เอง
ขอไปต่อในส่วนที่สำคัญที่สุดคือการเข้าสู่สภาวะเสริมพลังครับ
เอ๊ะมันคืออะไรอ่ะ
มันคือสภาวะที่สจ็วตจะตีเร็วขึ้นสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เคลื่อนที่เร็วขึ้นสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์และการโจมตีปกติจะลด cooldown สกิลหนึ่งลงส่งผลให้ยิงสกิลหนึ่งรัวและเร็วได้เรื่อยแบบนี้เลยครับ
เฮ้ย แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
เพียงเพื่อนเก็บ stack ให้ครบ สี่ stack ซึ่งการโจมตีปกติจะได้ หนึ่ง stack สกิลหนึ่งยิงโดนได้ สอง stack และ Ultimate Skill ได้ สาม stack ครับ สุดท้ายจริงๆนี้สกิลหนึ่งของสจ็วตยังสามารถใช้เช็คพุ่มได้ ซึ่งถ้าหากมีศัตรูในพุ่มจะขึ้น สองขีดแบบนี้เลยครับ
ร้ายกาจ
มาเล่นสจ็วตกันเยอะๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
บ๊ายบายครับ